หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน
นี่วันนี้พายุโยมาเที่ยวที่วัดพระแก้วนะครับ
เดี๋ยวนี้ก็คงสบายแล้ว
น้องโย
นะ
ที่วัดพระแก้วตรง
ใช้เครื่องจักร
ที่วัดพระแก้วครับ
ไม่ใช่
เออใช้เครื่องจักรใช้รถไถ
แถววัดพระแก้วครับ
ท่านเจ้าคณะตำบลโพงามเขตสอง เจ้าวาดวัดพระแก้ว พระมหาธรรมรัตน์ชัยธรรมโม พระเลขานุการ ท่าน
อ๋อ
รองเจ้าคณะอำเภอสรรบุรีเจ้า ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปู
ปั๊บปั๊บ
ไป
สันตุอายุวัฏโกธนวัฏ ปรวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพ ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุตุปัทวาอเนกา ยาปิวินาสันตุ
ยังกินน่องอยู่ดูน้องชาย น้องชายกินขนมถ้วยแล้ว <laughs> อันนี้ อันนี้คือป้า อันนี้ก็ป้า อันนี้ก็ป้า จ้า ยังกินอยู่จ้า <laughs> โอเค